เลยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมชื่อ Titan Souls เห็นว่ามันเป็นเกมที่ก็ยากอะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นไหวไหม แต่ก็ต้องลองดูนะ ก็ผมก็ปรับอะไรเรียบร้อยแล้ว พวกหน้าจอ เฮ้ย แล้วคือไปกดปิดเกมเฉยเลยอีตาบ้าเอ้ย มาใหม่ มาเริ่มเลยดีกว่ามา เซฟอ่ะ มาเซฟที่3ไม่มีอะไรให้เลือก ฟิง ธนู ฮะ แมว โอ้โหเนื้อเรื่องสุดยอด เอาอ่ะ ดูบังคับก่อน กิ้ง นี่ยิง ชาร์จยิงได้ อ๋อ PC to fire ยิงนี่เหรอ อ่ะใช่ด้วย เราก็มองตาม เพลงดังไปไหม รีซะหน่อย มา นี่ยิงลูกตาเขาให้ X คือการกิ้ง โอ้ Hold X to run อ๋อ ยิงเข้าให้ ก็อัดไปที่ลูกกระตาไง นี่อะไร checkpoint เหรอ อุ้ย กิ้งขึ้นบันไดไม่ได้ละ เขาเรียกว่า อะไรรายละเอียดเกม นี่แต่เรากิ้งลงได้ ฮะ เดี๋ยว มันคือ เหมือนจะเป็นด่านใช่ไหม น่าจะเป็นด่าน เป็นด่านให้เราเลือกเล่นแน่เลย โอ้ นี่น่าจะเป็น บอสเหรอ ปีนได้ด้วย มีทางลับไหมอุ้ย เดินข้างหลังได้ มาไปดูประตูดีกว่า เสียเวลาละ อุ้ยมันมีเวลาข้างล่างด้วยนี่เพิ่งเห็น เราเสียเวลาการเดินสำรวจไป2นาที เอา ลองดูนี้ ด่าน อ๋อ โอ๊ยแป๊บนึง อุ้ย เอา ฮะ กดผิดอะ <laughs> จะกิ้งไปยิง แล้ว เละเลย โอ้ตาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ เมื่อกี้ผิดพลาดไม่นับ อันนี้ยิง มา เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อุ้ย ต้องยิงลูกตาใช่ไหม ยิงไงอะ เอ้า เอ้า ชนะแล้วเหรอ ทำไมมันง่ายจังอะ ว้าว โอ้ยยุง เดี๋ยว ทำไมมันยิงทีเดียวแล้วแพ้เลยล่ะ เออ งงเลย อยู่ดีๆก็ชนะ <laughs> อะไรล่ะเนี่ย ผ่านไปหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ไหนลองเอาไหนกันดี อันนี้ก็ เอ๊ะ เดี๋ยว อันนี้ลงได้เหรอ ว่ายน้ำได้เหรอ เฮ้ย ได้ด้วย อุ้ย แดดในน้ำได้ด้วย แล้วเราลงมาไง เดี๋ยวแป๊บนึง ทายากันยุง มา เราเสียเวลาทายากันยุงไปตั้งนาทีกว่า ก็ยิงไปที่ลูกกระตาไง แล้วก็เดินเข้าไปไง แล้วก็เจอ บอสไง สมอง ไอ้นี่เข้าไปถ้าเรา <laughs> โดนทับตายอีกแน่เลย เดี๋ยว ก็ยิงเข้าไปไง อุ้ย อุ้ย กำลังจะบอกว่ามันไม่ขยับ ไม่มีชื่อข้างล่างด้วยอ่านไม่ออก เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวไฟติด อ๋อ ให้มันรอดโดนไฟปะ เราเหยียบ อุ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็ยิงเข้าไปไง เอ้ย อุ้ย อะ มันหนึบอะ กิ้งไม่ได้ เหนียว ติดเหนียวอะ มันติดเหนียว เอาใหม่ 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 เอาอะ 6 นาที กับการตาย2ครั้ง ยุ้ย ต้องระวังติดเหนียวอีก ต้องรอเหยียบแล้วเราก็ยิงธนู หามุมดีกัน เฮ้ย เอ้า กระโดดเฉย ยา โดนจูก โอ้โห โอ้ หน้ากระแทกบันได โอ้ย จะกิ๊ก จะวิ่ง เอ้ย ลืมไปเลยว่ามันวิ่งได้ ชอบลืมว่าวิ่งได้ เมื่อกี้ไม่ได้วิ่งหรอก เอาใหม่ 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 ก็ยิงเข้าไปไง วิ่ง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  นี่แหละ มา เฮ้ย มันลอยอยู่นี่วะ เดี๋ยว ต้องลอยมันโดนไฟไหมเนี่ย ไม่น่าต้องละมั้ง เดี๋ยวฮะ ตั้งหลักก่อน โปะก็ยิ เอาไม่ ยังงงขนาดมีปุ่มน้อยแล้วเนี่ยยังไม่ชินปุ่มอีก เอาใหม่เอาใหม่ นี่แหละไม่ต้องปุ่มอะไรเยอะ ไม่งง เอ้ย ก็ยิงเข้าไป ดีแล้ว ก็ยิงเข้าไปเดี๋ยวรอมันลอย ชึบแล้วก็ ยิงเข้าไปไง เอาวะ ทีเดียววะ เดียวตาย ปราบบอสด้วยลูกธนูนัดเดียว อ๋อ ดูดพลัง ตายอ่ะ โอ้ ผ่านละ เอาวะ บอสมันไม่มี HP bar เนอะ มันเป็นเหมือนแบบจุดอ่อน กำจัดจุดอ่อน เดี๋ยวไอ้นี่ไงนี่ เหมือนจะเป็นรูปหัวใจปะ ปีนได้ด้วย เฮ้ยเข้าไปได้ด้วย แล้วเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ ก็ยิงเข้าไปที่ลูกกระตาไง มา9 นาทีว่ะ เอาว่ะ ยุงก็กัดโอ๊ย เดี๋ยว จะมีอะไรพุ่งมาอย่างรวดเร็วป่ะเนี่ย อุ้ยบอสสลาม เดี๋ยวสำรวจแมปก่อน มาจะยิงหัวใจมัน แน่เลย เดี๋ยวเรา ใช้อย่างนี้ได้ไหม ล่อแบบดึงลูกธนู รอแป๊บ ได้ด้วยได้ด้วย โอ้ยกดผิด เดี๋ยว ยิงธนูนัดเดียวได้สลาม2ตัว ยิงธนูนัดเดียวได้สลาม2ตัวเอา มันแยกว่ะไอแยกส่วนว่ะ โอ้ยโอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว ก็ยิงเข้าไปดิ ก็ไม่โดนไง โอ้โห มันยก ต้อง สงสัยเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ไง เพิ่มมันเราฆ่าไป2ตัวต้องฆ่า4ตัวเหรอ ทำไมไม่ เราต้องยิงแต่ไอตัวที่มันมีหัวใจดีกว่ามันจะได้แบบ ไม่ต้องแยกส่วนเยอะ นี่คือแผนของเรา นี่แหละยิงแต่หัวใจหัวใจ ใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยใกล้ละใกล้ตายเนี่ยเฮ้ยน่าจะอีกทีเดียว เฮ้ย ผิดทาง หนูวิ่งผิดทาง กลายเป็นหนึ่งเดียวกับทวยเทพ แม้งเอ่ย เอาไม่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ ก็ยิงเข้าไปดิ เดี๋ยวต้องอยู่รักษาระยะก่อน ก็ยิงเข้าไป ก็สมาปิ้วไปสิแล้วก็ดึงกลับมาเอ้ยไม่โดนโอ้ย เหนียวนักเหรอฮะ เหนียวนักหรือ ไอ้เต้าไอ้เต้าเด้งดึง ฮะไอ้เต้าเด้งดึง เนี่ยข้างล่างอะมันเขียนว่าไอ้เต้าเด้งดึง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง โอ้ยกดผิด เดี๋ยว โอ้ยยิงผิดผิดตัวผิดตัวผิดตัว ดูดดูดดูด โดน อีกสองทีอีกสองที ความแม่น เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง เดี๋ยวเลาะขอบก่อนเลาะขอบเฮ้ยมันไวขึ้นไหมเนี่ย อีกนิดนึง ขยับมาอีกนิด นี่ปะ เอ้ยเอ้าโหไม่โดน ก็ปักเข้าไปไง แล้วก็ดูดไง เราดูดแล้วเราได้พลังอะไรเนี่ย เย่ชนะไปอีกหนึ่ง ตายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้นับ มา3ตัวแล้วสินะ มีกี่ตัวแล้วเนี่ย อันนี้อีกเหรอ เดี๋ยว ขอดูข้างบนแป๊บนึงว่ามีอีกไหม อ๋อ ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ยักษ์ น่าจะมีแค่นี้ ไม่น่ามีอีกแล้วมั้ง ชิวมาก็ยิงเข้าไปที่ลูกกาตาไง เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่ประตูแบบไอตัวพวกนั้น ปลุกมันไง อย่าบอกนะยิงมืออะ เดี๋ยวออกมาห่างก่อน ก็ยิงไปที่มือไง ข้างล่างอ่านไม่ออก เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว มันเอามือกันตรงตัวมันต้องยิงไอ้ตรงลูกตาตรงกลางมันแน่ ต้องล่อ โห ยากอยู่นะเนี่ย แป๊บนึง ต้องล่อมางี้ อุ้ย อุ้ย ซ้ำศพ ท็อกซิก ไอหมอนี่ บังอาจ บังเนิร์ส บังเนิร์ดมากสุด เราแฮ็กได้ไหม เรายิงตรงนี้ได้ไหม อุ้ย นี่อะแฮ็ก What the heck อะเด ไม่น่าพิเรนเลย สุดท้ายเขาก็ลงไปนอน ไม่ แล้วก็ดูดแบบรวดเร็วไง แล้วก็เตรียมตัวยิงไง อุ้ย อ่ะ ซ้ำศพอีกแล้วไอ้หมอนี่ วิ่งหนีไม่ทันเฉย เอาใหม่ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก มา อินโทรมา ดึง สอง สาม มันไม่เกี่ยวใช่ไหม อุ้ย เราจะหาจังหวะยิงไงวะเนี่ย มันต้องมีจังหวะสักนิดหนึ่ง แต่เรายังหาไม่เจอ เอาไหม พ่อหนุ่มธนูแดง ผู้ไม่ยอมแพ้ ก็ยิงเข้าไปสิ นี่เรามาแอบมุมเลย แท็กติกเรา เฮ้ย ไม่ถึงเว้ย มือมันมาไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ย เราก็ซิกแซกหลบ เอ้ย ไม่โดนหรอ โห สงสัยชาร์จไม่แรงพอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ โอ้ย ไกลไป เกือบ เกือบ โอ้ คือจังหวะอันนั้นมันน่าจะโดนแล้วนะ สงสัยชาร์จไม่แรง แม้งเอ่ย เอาใหม่ใหม่ เรามันคนไม่ยอมแพ้ อันนี้เบาๆยังได้เลย ก่อนอื่นเราต้อง 1 2 อุ้ย อันนี้แรงแต่ ไม่ได้เก็บลูกนู นี่ เอาอีไม่ได้ แต่เริ่มได้แล้ว เริ่มจับจังหวะได้ละ เก็บลูกนูก่อน รอให้มันเปลี่ยนมือ เข้าให้ไงล่ะ อัดไปที่ลูกกระตาไง อ๋อ เปล่งแสง พงศักดิ์ส่องแสง ชุบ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  ชนะ แล้วไงต่อ อ๋อ ประตูใหญ่ยักษ์ อย่าบอกนะ จะจบแล้วอะ <laughs> ไม่รู้ด้วยเกมยาวไหม ต้องยิงใช่ไหม อุ้ย มืด มืด อ้าว ไม่ต้องยิงเหรอ เดี๋ยว มันมี Easter egg อะไรไหม เดินไปได้ไหม ไม่น่าได้ โอเค เอาวะ อ๋อ อันนี้คือด่าน2ใช่ไหมเนี่ย เราจบคลิปเลยดีไหม 19 นาทีแล้ว save เดี๋ยวถึง save ก่อนค่อยจบ นี่อะไร ธนูลูกตา ดูไม่ทัน ธนูลูกตา ลูกดอก เฮ้ย ไม่ได้จะลงมา เพิ่งจะขึ้นมาเอง นี่ลูกธนู ลูกดอก ลูกตา แล้วก็ตัวเรา อันตัวเราอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้มีเหลี่ยมๆอีก 1 2 8 8 บอสเหรอ ต้องปราบ8บอสเหรอ อันเนี้ย หา save ก่อน โห กว้างเลยทีนี้ หา save ไม่เจองั้น เดี๋ยวมายืนเนี่ย เราจบคลิป part แรกไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้มาต่อ part 2สู้ ก็ไม่รู้ว่ามันเกมนี้มันจะบอสมีกี่ตัวนะ หรือนานแค่ไหน แต่นี่ก็เล่นมาแล้ว 20 นาที ก็ปราบบอสไปกี่ตัววะ 4 ตัว โอเค เจอกัน part หน้านะครับ <laughs> บะบาย บะบุย บะบุย แล้วก็ยิงไปที่ปุ่ม Subscribe ไง ไม่มี